สวัสดีค่ะ สวัสดีแม่แม่ เอฟ ซี ทุกท่านนะคะ ยินดีต้อนรับ เข้าสู่ครอบครัวของพี่พอใจน้องรุ่งฟ้านะคะ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ สวัสดีทุกท่านนะคะวันนี้ก็แม่ยุ้ยนะคะ มาป้อนกล้วย พี่พอใจน้องรุ่งฟ้าแล้วก็แม่แม่นะคะ กล้วยสี่สิบตะกร้านะคะ มันแก้วอีก หนึ่งพันคะแนนนะคะ กราบขอบพระคุณค่ะ
สี่สิบตะกร้าเนี่ยคือสี่เชือก
แปดตะกร้าค่ะ อีหลากินนมอีกแล้ว อีหลากินนมอีกแล้ว สิบสองตะกร้าค่ะ ยี่สิบตะกร้าค่ะ ยี่สิบสี่ค่ะ ยี่สิบแปด สามสิบสอง สามสิบหก อีหลากินนมได้ยินเสียงจบเลยนะคะแม่แม่ สามสิบแปดเอ่อสาม สี่สิบนะคะ กราบขอบพระคุณคุณแม่ยุ้ยนะคะ ที่เมตตานะคะ ขอบพระคุณอย่างสูงค่ะ อ่านะคะก็ก็จะให้อ่า น้องพอใจน้องรุ่งฟ้านะคะ แล้วก็แม่ฟ้าใสแม่แสนรักนะคะ สวัสดีค่ะงามๆก่อนเลยสวัสดีค่ะขอบคุณค่ะก่อนขอบคุณค่ะ ขอบคุณคุณแม่ยุ้ยค่ะ
สวย
สวัสดีค่ะสวยๆสวัสดีค่ะ อ่ะ เอาอีหล่าทางนั้นโยกโยกรอเลยเด้อ อะโยกโยกรอก่อนอะโยกโยกก่อนโยกโยกโยกสวัสดีค่ะสวยๆกวักกวักกวักด้วยกวักกวักด้วย กราบขอบพระคุณคุณแม่ยุ้ยนะคะ ที่เมตตาแล้วก็เอ็นดูพี่พอใจน้องรุ่งฟ้าแล้วก็แม่ๆนะคะ กราบขอบพระคุณค่ะ แม่แก้วตาโอ้ไม่ใช่นะคะแม่แม่แสนรักกับแม่ฟ้าใสนะคะก็ ก็ให้อยู่ในบ้านนะคะคุณแม่คะ เนาะ อยู่ในบ้านนะคะขอบพระคุณคุณแม่ยุ้ยนะคะ ขอบพระคุณอย่างสูงค่ะ นี่นะคะ แม่แสนรักแล้วก็แม่ฟ้าใสอยู่ด้านนอกนะคะแม่ค่ะ ขอบพระคุณคุณแม่ยุ้ยนะคะขอให้บุญบารมีช้างพระครูประกำช้างสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายปกปักรักษาคุณแม่ยุ้ยนะคะขอให้ท่านนั้นมีความสุขสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะคะร่ำรวยเงินทองค่ะคิดสิ่งใดสมหวังทุกประการนะคะไม่เจ็บไม่จนนะคะ มีเงินใช้ตลอดปีตลอดไปนะคะขอให้กิจการของแม่ยุ้ยนะคะรุ่งเรืองยิ่งใหญ่ยิ่งขึ้นไปนะคะกราบขอบพระคุณคุณแม่ยุ้ยค่ะขอบพระคุณอย่างสูงค่ะ อีหลายืนรอแม่แม่กับแม่แม่เหรอโอ้ยเนาะดูดูคนลนยืนรอนะคะแม่แม่เดี๋ยวก่อนเด้อแม่แก้วตาเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนพ่อจัดให้แป๊บหนึ่งนะคะเนาะมันแก้วก็จะเป็นของแม่แก้วตานะคะบำรุงน้ำนมนะคะคุณแม่ค่ะ อู้เสียงดีจังเลย เสียงดีแท้เสียงดีแท้แม่แก้ว โอ้วันนี้มีเสียงแม่แก้วเลยเด้อค่ะแม่แม่เนาะปกตินี่เอ่อสองสามวันก่อนนี้หายเสียงแล้วนะคะคุณแม่ค่ะ เดี๋ยวค่ะแม่แก้วเดี๋ยวค่ะเดี๋ยวพ่อกำลังจัดให้ค่ะแม่แก้ว เดี๋ยวนะคะเดี๋ยวพ่อกำลังจัดให้นะคะ โอ้ยหลาน้อยยืนรอเด้อ โอ้เดี๋ยวก่อนค่ะแม่แก้วโอ้ยดูหลาน้อยยืนรอนะ อีหลาหิวกินกล้วยบ่ อือ อือ อ่าอีหลาน้อย อุ้ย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 นอนละบ่นอนละบ่โอ้ยไหนนอนอยู่ไหนเอ่ยอุ้ยอุ้ยอย่าบอกนะว่าคลานอ่ะ ฮะโอ้ยเนาะ นึกว่าคลาน นอนท่ากบเดี๋ยวลูก ท่ากบบ่ฮะ แม่แก้วเดี๋ยวแป๊บนึงเดี๋ยวได้กินแล้วเนาะแม่แก้วเนาะพ่อกำลังจัดให้อยู่เนาะ แป๊บหนึ่งเด้อ ตาเอ ตาเอใครเนาะนี่ใครเนาะนี่ ใครเนาะนี่หืม เดี๋ยวแป๊บหนึ่งจ้าแม่แก้ว รอแป๊บหนึ่งนะคะแม่แก้วตาสวย ห่วงลูกไว้ห่วงลูกไว้ อย่าเดินบ่อยแม่บอกอย่าเดินบ่อย เดี๋ยวก่อนแม่แก้วเดี๋ยวได้กินแล้วเนาะ โอ้เดี๋ยวได้กินแล้วโอ้เดี๋ยวรอแป๊บหนึ่งเด้อแม่แก้วเด้อ พอล้นเร็วๆหน่อยค่ะเขาหิวแล้ว เขาหิวแล้ว สองสาวแย่งกะละมังกันเลยเด้อค่ะแม่แม่ เฮ้ยกะละมังฉันนะ <laughs> กะละมังฉันนะ อะของหนูก็กินให้หมดก่อนสิคะน้องลุง หือ ของหนูก็กินให้หมดก่อนแล้วไปแย่งพี่ทำไมเรา กินให้หมดก่อนเนาะ อุ้ยอุ้ยอุ้ยโอ้ยมามากะละมังให้แม่เร็ว เร็ว เร็ว ยังไม่หมดเหรอคะ พี่พอใจ ของหนูหมดแล้วยัง เอาเอา แย่งกะละมังกันแล้ว ทำตาเหลือเอากินด้วยกันกินด้วยกันอย่าแย่งกันกินด้วยกันนะคะ กินด้วยกันนะคะสองสาว นั่น กะละมังหนูพี่พอใจอย่าแย่งของหนูสิคะ อย่าแย่งของหนูของของพี่ก็มีแล้วนะพี่อย่าแย่งหนูสิคะ เนี่ยเนี่ยเนี่ยอย่าเหยียบสิคะพี่พอใจอย่าเหยียบสิลูก มาให้แม่มาเร็วมาหยิบมาให้แม่ หยิบมาหยิบมา หยิบมาให้แม่เร็ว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  หยิบมา เอามาน้องลุงมา ป้าน้องลุงคือเก่งแต่อุ้ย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 ดูค่ะโอ้ยถือกระมัง ถือกระมังกวักกวักด้วยอ้าวนี่เรือสองอันตัวลูก อืม อืม พี่พอใจแหละหนูหยิบมาให้แม่แล้วยังน้องหยิบให้แล้วนะ อ่าหนูหยิบให้แม่แล้วยังกะละมังค่ะกะละมังลูกกะละมังหนูหยิบให้แม่แล้วยัง นี่เอาแล้วคนเก่งแล้วเก่งมากขอบคุณค่ะ ขอบคุณนะคะเก่งมากลูก เก่งมากเลยค่ะ แก้วยี่สิบตะกร้านะคะสี่
หก
สิบสอง สิบหก ยี่สิบ ยี่สิบสี่นะคะ แถมให้แม่ยุ้ยหกตะกร้านะคะ นี่นะคะโอ้กินเลยแม่แก้ว กราบขอบพระคุณคุณแม่ยุ้ยค่ะ แถมอีกสองตะกร้าค่ะ ต้อง กราบขอบพระคุณคุณแม่ยุ้ยนะคะ ที่เมตตาและก็เอ็นดูน้องรุ่งฟ้าพี่พอใจแม่แก้วตาน้องดวงใจแล้วก็แม่แม่นะคะ กราบขอบพระคุณอย่างสูงค่ะอีหลาอีหลาหลบกล้องมา อีหลาเป็นไรลูก นี่นะคะกินอย่างอร่อยเลยนะคะคุณแม่ค่ะเนาะ กราบขอบพระคุณคุณแม่ยุ้ยค่ะเมตตานะคะ อุ้ย อร่อยเลยแม่แก้ว น้องหลบเลยนะคะแม่ กราบขอบพระคุณอย่างสูงค่ะก็ขอให้บุญบารมีช้างพระครูประกำช้างสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายปกปักรักษาคุณแม่ยุ้ยนะคะขอให้ท่านมีความสุขสุขภาพแข็งแรงนะคะร่ำรวยเงินทองค่ะคิดสิ่งใดสมหวังทุกประการนะคะขอให้มีโชคมีลาภก้อนใหญ่ๆนะคะกราบขอบพระคุณคุณแม่ยุ้ยค่ะ
ระบายสีก่อน
ขอบพระคุณอย่างสูงค่ะ
แม่หนูต้องเขียนก่อนหรือว่าไปอาบน้ำก่อน
ก็ขออนุญาต จบการไลฟ์สดเพียงเท่านี้นะคะผิดพลาดประการใดก็ขออภัยด้วยนะคะ สวัสดีค่ะบ๊ายบายค่ะ